นี่โซนอะไรของผมนะครับเชียงกงนะครับ ยังมีอยู่นะครับอะไรของผมเชียงกงก็ยังมีอะไรให้รื้อเดี๋ยวขอมา
โอ้โห นี่นี่ดู นี่เหรอโซนคลองถมที่เขามาลื้อกันนะเธอ
นี่ อันนี้อันนี้ของมาเห็นเนี่ย มาจากตรงนู้นที่ลูกค้าเนี่ย
โอ้โห เนี่ยวันนั้นลูกค้าถามอยู่เนี่ยกระเป๋าหนังตะกร้าหนังอะไรน่ะ นี่นะคะ
นี่ พามาดูพามาดูนี่ถ้าบางคนเผื่อไม่เป็นนะครับ ดูไม่เป็นนี่มาดูกับข้านี่ มาลื้อให้นะครับปลายท่อ นี่ไปหลายใบแล้วใบละสองร้อยโคตรถูกเลยสแตนเลสสองร้อย
อือหื อ ว้าว อยู่อย่างเงี้ยยังไม่เป็นไรเลยลูกค้าดูดิ
ใช่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นสนิม แล้วก็พวกนี่ อะไรไม่รู้เนี่ย นี่ทำคัด
ขอบขัดทำแข้งเครื่องนะคะของใครแตก
แข็งนะครับใครของใครตรงใครแตกมาดูเอา ตอนแรกเราขายแพงนะเนี่ยเราขายหลายบาทอยู่
นี่ โอ้โหอันเนี้ย
ตอนเนี้ย
ดูดิ
นู่น เรือนนะครับคาบูคอลีด
อุ้ย โห
ไปดูเอานะครับ
หวานเจี๊ยบ ดู
แคมดูดิ
นี่
ใครใช้ได้ได้ก็มาเอาเนอะอุ้ยขอโทษอะไรวะโคตรเท่เลย
มันมีของดีอยู่เยอะในเนี้ย
นี่ คอบอมด้วยนี่นี่คอบอม
รื้อเอา อือหือ
นี่คอบอมนะครับ น่าจะเป็นพวก ไม่มั่นใจ แต่โคตรเท่เลย แล้วก็นี่ยกคอเลย นี่ เอ็ม เอ็กซ์ น่าจะ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย
โอ้โห
สวยจัด เนี่ยของคอท่อนี่ขอท่อมีโอฟิโนมาเนี่ย
นี่
ใช่ครับมัดฟงมัดไฟ
ไป
โอ้โหเยอะมากนะครับใครจะมาดูอะไรก็มาดูได้นะครับโซนนี้ยังเปิดบริการอยู่ถ้าฝนตกมามากอาจจะต้องเก็บพื้นผ้าเบรกนี่ ต้อง เนี่ย เอ อาร์ เนี่ย
อือหือ
ต้องเก็บเนี่ย
ดูค่ะ
ดูดิ
นี่เลยโซนนี้มาแล้วต้องเช็คอิน
ใช่นะครับมาแล้วมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ
โซนสู้ชีวิต
นี่มีซุ้มบริการให้สองซุ้มนะครับ สองซุ้มนั่งได้นะครับนี่เย็นเจี๊ยบ ไปโอเคใครจะให้รีวิวตะกร้าไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปเดี๋ยววันนี้ไปกินหมูกระทะก่อน
<laughs> ไปไป
ไปแม่